ข้างล่างนะครับอ้าวเริ่มจากท่าแรก จะสอนท่าเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานก่อนนะครับโดยการปฏิบัติเริ่มมาจากท่าตรง มือซ้ายดันกระบองประมาณสี่สิบห้าองศานะครับมือขวานำจับที่ด้ามนับหนึ่ง นะครับอ่ะนะครับจังหวะที่หนึ่งครับเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานจังหวะที่หนึ่ง ปฏิบัติครับมือซ้ายดันกระบองมือขวาจับเลย อ่าโอเคครับนี่คือจังหวะที่หนึ่งนำกระบองมาจับที่ด้ามนะครับกลับที่เดิมครับ ถ้าเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานจังหวะที่หนึ่งนะครับมือซ้ายดันกระบองขึ้นมาลักษณะการจับแบบคีบ มันคีบนะครับคีบขึ้นมามือขวามาจับ เอามานะครับเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานจังหวะที่หนึ่งปฏิบัติ ดีครับ พอจังหวะที่สองนะครับอ๋อจับผิดครับ ผิดครับ ดูนะครับ
แม่
อ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับ พอจังหวะที่สองเนี่ยผมบอกแล้วว่าอย่าไปคำตาย นะครับพอจังหวะที่สองนะครับพอจังหวะสองเวียงกระบองให้มันไหลลื่นนะครับให้เป็นอิสระเวียงกระบองมาอยู่ข้างลำตัวดูการปฏิบัติของผมนะครับจังหวะที่สองเวียงมา อย่างนี้อยู่บริเวณแนวเข็มขัดนะครับ จังหวะที่สอง ต่อไป เวียงเสร็จปุ๊บนำมือมาจับเลย นะครับทำพร้อมสองอย่างว่าเวียงปุ๊บจับเลย สองนะครับอ่า บริเวณนี้เราจะไม่ขึ้นมารักแร้ถ้ารักแร้มันจะตีไม่ถนัดเห็นไหม อ่า นะครับอยู่เข็มอ่าอยู่เข็มขัด อ่า เดี๋ยวค่อย replay นะครับตอนนี้เท้ายังไม่แยกเดี๋ยวโชว์พุ่มกลับเดี๋ยวไปแยกก่อนไม่พร้อมกัน พอจังหวะที่สามตบเท้าที่เราไม่ถนัดไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วย่อนิดหนึ่งจังหวะที่สามต่อไป เจ้านายจะว่ามาอยู่ข้างล่าง
ไม่เป็นไร
โอเคครับอ่าย่อทีนี้ เหตุผลอยากขึ้นมารักแร้เพราะอะไรครับ
จะหนี
ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บจะตีลำบากเหตุผลย่อ นะครับเดินเดินนะครับเหตุผล นะครับเวลาตีนะครับต้องตีให้มันถนัดหน่อยนะครับ โอเคครับดีย่อยหนึ่งดีมากสวยงามเหลือเกินครับ ต่อมาเก็บกระบองนะครับก็ ชักเท้าไหนมาข้างหน้าก็ชักเท้ากลับ นะครับก็ขึ้นมาปุ๊บนะครับก็ท่าตรงเลยนะครับลดกระบองลงข้างขา เก็บกระบองจังหวะที่หนึ่งปฏิบัติ ปฏิบัติให้เสร็จก่อนค่อยนับความพร้อมเพรียงถึงจะเกิดดีครับ พอจังหวะที่สองทำพร้อมกันสองจังหวะ มือซ้ายมาลองที่ห่วงมือขวาเหวี่ยงกระบองเข้าซอง นะครับผู้การปฏิบัติที่หนึ่ง เรายืนท่านี้ พอผมบอกว่าจังหวะสองปฏิบัติมือซ้ายลองห่วงสองเหวี่ยงปุ๊บค้างไว้แบบนี้ นะครับพอจังหวะที่สามนำกระบองเข้าห่วงให้เรียบร้อยแล้วก็ฟันมือลงให้แข็งแรง อ่า จังหวะที่สองนะครับจังหวะที่สองต่อไป เท้าอยู่ที่เดิมครับยังไม่ต้องแยกมาครับ อ่าเวียง จ่อไว้ก่อนครับครึ่งฝักก่อนครึ่งหนึ่งก่อนอ่าครึ่งหนึ่งอ่าจ่อลงไปครึ่งหนึ่งใกล้สุด พอจังหวะที่สามนำกระบองเข้าห่วงให้เรียบร้อยแล้วก็ฟันมือลงให้แข็งแรง จังหวะที่สามต่อไป เยี่ยมดี ดีครับปฏิบัติเสร็จก่อนค่อยนับ ผิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งเราฝึกเพื่อเป็นครูเขานะครับอันนี้ที่หนึ่ง ผิดจังหวะนะเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ ผู้กองมือผิดครับอ่า มันจะไปโดยอัตโนมัติดีครับ เดี๋ยวฝึกเสร็จปุ๊บเราค่อยไปประยุกต์ใช้ นะครับแต่นี้ต้องเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับเพราะมันหลายคน จังหวะที่สองนะครับเบี่ยงกระบองมาโดยอัตโนมัติครับจังหวะที่สองต่อไป มือมาจับครับ อ่ากระบองอยู่ข้างเข็มขัดครับอ่า พองามอย่ายืดมากไม่ดีอ่า ดีครับ จังหวะที่สามตบเท้าที่เราไม่ถนัดไปข้างหน้าพร้อมกับย่อแล้วเปล่งเสียงคำว่าเตรียมจังหวะที่สามต่อไป สุดยอดครับนะเหมาะสมที่ทำหน้าที่การเป็นครูเรียนให้รู้ดูให้เห็นถ่ายทอดให้เป็นเน้นเป็นแบบอย่าง นะครับ ผมสั่งเก็บกระบองปิดจังหวะ นะครับเก็บกระบอง จังหวะที่สองต่อไปเบี่ยงครับ อ่า ดี พยายามฝึกเบี่ยงกระบองนะครับจังหวะที่สาม นำกระบองเข้าห่วงแล้วฟันมือแข็งแรงจังหวะที่สามต่อไป ดีมาก ผมขออนุญาตปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งแล้วผมจะให้เปิดจังหวะเลยมองดูแล้วลื่นไหลดีครับขออนุญาต ปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้ง เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ จังหวะที่สองต่อไป จังหวะที่สามต่อไป สวยงามเหลือเกินครับเยี่ยมสมกับเป็นครูกบสองครับ ต่อไปเก็บกระบองปิดจังหวะนะจังหวะที่หนึ่งปฏิบัติ จังหวะที่สองต่อไป พอเราใส่ชุดเวทมันก็ธรรมดานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน จังหวะที่สามต่อไป เยี่ยมสวยงามเหลือเกินตามสบายพัก ทีนี้ผมขออนุญาตเปิดจังหวะ คำว่าเปิดจังหวะเมื่อผมบอกว่าเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติเราก็ชักกระบองมาเลย นะครับเราก็ชักกระบองมาเลยปึ๊บตบเท้าปึ๊บ เตรียม ผมสั่งเก็บกระบองก็ปั๊บเวียง เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปิดจังหวะไปเลยเพราะเห็นแล้วเยี่ยมพร้อมเพียง อย่าละขั้นตอน ขออนุญาตเปิดจังหวะไปเลยนะครับ เตรียมเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วเปล่งเสียงคำว่าเตรียมนะครับ เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ เปิดจังหวะไปเลยครับ เยี่ยมสวยงามเหลือเกินครับ ทีนี้ผมจะสั่งเก็บกระบองอยู่เฉยๆก่อนนะครับ แก้ไขก่อนเลยลืม ต่อไปเก็บกระบองให้เปิดจังหวะไปเลยนะครับชิดเท้าปุ๊บเวียงกระบองไปเลยเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปกำตายหรือจะไปจับตายนะครับ ผมเปิดจังหวะไปเลยนะครับ เก็บกระบอง ชิดเท้าเออ บางคนยังหารูไม่เจอไม่เป็นไรครับใหม่ๆคือใหม่ๆดูรูได้คืออย่างนี้ครับ เวียงมาปุ๊บ แต่พอเราคล่องปุ๊บเวียงปุ๊บสอดเลยนะครับ อ่าแล้วก้มไป อ่าดูบุคลิกไม่สวย ขอเปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งดีมาก เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ เอ่อผู้กองครับผิดนิดนึงนะตลอดเลยเวลาจับนะงงตลอด ไม่เป็นไรตอนจับเอวเอวนิดนึงเข้ามาเอวนิดนึงอ่า อ่าครับดีครับ ผมสั่งเก็บกระบอง เท้าที่เราไม่ถนัดเราก้าวไปเล็กน้อยก็พองามย่ออ่านะครับ ต่อไปผมสั่งเก็บกระบองตอนนี้ยังไม่ออกอาวุธนะ เดี๋ยวเราค่อยออกข้างนอกกันใจเย็นครับ ฝึกข้างในไม่ร้อนก่อนเดี๋ยวออกอาวุธ ขออนุญาตเก็บกระบองเปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งครับ เก็บกระบอง ชิดเท้าก่อนเวียงอ่า จะพยายามจับอะไรครับปุ๊บเวียงเลยอ่าไม่เป็นไรครับวันนี้วันแรก อีกหนึ่งครั้ง เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ อ่ายังป๊อกไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ครูฝึกกฟสองจะทำไม่ได้ครับอ่าโอเคครับเยี่ยมอ่าบางทีคือจะโน้มไปมากพอดีพองามอ่า เก็บกระบอง อย่าลืมครับชิดเท้าก่อนผมปิดจังหวะให้แล้วแล้วก็ลองเปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้ง นะ ให้พร้อมกัน เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ เออเริ่มดีขึ้นแล้วครับขาดอยู่ครึ่งคน ครึ่งคนนะครับเก็บกระบอง อีกหนึ่งครั้งการเลื่อนกินอยู่ครึ่งคน นิดเดียว เตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ เยี่ยมสวยงามเหลือเกินครับเก็บกระบอง สบายพักเดี๋ยวค่อยออกอาวุธ เรายืนอยู่ท่านี้เดี๋ยวค่อยออกอาวุธนะครับเปียะเปียะเปียะ อ่าเปียะ นะครับอยู่บนเคลื่อนที่เดี๋ยวเอาอาวุธนะเอาท่าคมก่อนนะครับ ต่อมาแบบช่วงยาวนะครับท่าแรกผ่านไปแล้วช่วงยาวก็เหมือนกัน หนึ่งเวียงอย่าไปกำตายนะถ้ากำตายอย่างนี้เวียงมาปุ๊บเวียงมา สองหนึ่งห่างหนึ่งฝ่ามือบริเวณเข็มขัดนี้ไม่สวยนะไม่เหมือนกันสามก็ตบเท้าไป ปั๊บนะเดี๋ยวค่อยออกอาวุธกันนะครับ เก็บกระบองลากมือซ้ายออกก็เวียง นะครับเวียงเหมือนเดิมปั๊บปั๊บนะ เดี๋ยวค่อย replay นะครับใจเย็นให้คล่อง ตอนสุดท้ายเนี่ยเป๊ะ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 เลยผมกลับเลยอย่างนี้เลยนะครับอ้าว เตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาวท่าที่สองนะครับ ปิดจังหวะนับ นะครับนะจังหวะที่หนึ่งเหมือนกับท่าเตรียมแบบพื้นฐานนะครับจังหวะที่หนึ่งปฏิบัติ หนึ่งจับเลยมือซ้ายดันมือขวามาจับเลย นะจับตรงด้ามสั้นเลยครับ จังหวะที่สองอย่าลืม เวียงไปเวียงกลับเวียงนะครับเวียงไปเวียงกลับปุ๊บให้มันจับพอดีเลย นี่นะเลย เช็คตำแหน่ง อย่างนี้นะ จังหวะที่สองต่อไป เวียงไปเวียงกลับมาครับ เช็ดจับให้สุดกระบองใช้สุดครับ แล้วอยู่บริเวณแนวเข็มขัดห่างหนึ่งฝ่ามืออ่าโอเคครับ ไม่สุดนะ เท่านี้นะ ดีครับผมพยายามปิดจังหวะเวลาเปิดจังหวะมันจะไม่รัดขั้นตอนพอรัดขั้นตอนแล้วมันจะไม่พร้อมกันที่สองมานี่ก่อนนะบางคน ไปเลยไม่ใช่ พอจังหวะที่สามเช่นเดียวกัน ก้าวเท้าที่เราตกไปข้างหน้าเล็กน้อยก็ แล้วปฏิบัติให้เสร็จก่อนค่อยนับ จังหวะที่สามต่อไป เออย่อเหมือนเดิมไหมครับใช้ดัน นะใช้ดันปัดกระแทกตีเคลื่อนที่ถอยหลัง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อมาเก็บกระบอง นะครับก็เหวี่ยงกระบองมาปุ๊บ สองอย่างบาทมือขวาเหวี่ยงกระบองขาซ้ายขยับมาปุ่มหันไปข้างหน้าครับเก็บกระบองจังหวะที่สอง เก็บกระบองจังหวะที่หนึ่งนะครับ อ่าเก็บกระบองจังหวะที่หนึ่งปฏิบัติ อ่าปุ่มอยู่ข้างหน้าครับอ่าโอเคครับไม่เป็นไรนะครับดีปุ่มอยู่ข้างหน้า พอจังหวะที่สองสามเหมือนกับขั้นตอนท่าเตรียม จังหวะที่สองครับพี่จังหวะจังหวะที่สองปฏิบัติ เวียง เห็นไหมผมจะพยายามทำซ้ำบ่อยๆ เอานับใหม่นับ พอจังหวะที่สามฟันมือให้แข็งแรงแล้วก็นำกระบองเข้าห่วงจังหวะที่สามต่อไป เยี่ยมสวยงามเหลือเกินครับ อีกหนึ่งครั้งเตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ปฏิบัติ มีจังหวะนับก่อนนะ มีจังหวะนับครับ อ่ามีจังหวะนับก่อนนะครับจังหวะที่สองต่อไป เหวี่ยงกลับครับ อ่าบริเวณแนวเข็มขัดทางฝ่ามือ จังหวะที่สามตบเท้าไปข้างหน้าพร้อมกับย่อตัวเล็กน้อยจังหวะที่สามต่อไป เยี่ยมสวยงามเหลือเกิน ดีครับเดี๋ยวค่อยออกอาวุธนะเอาท่าไปก่อน ต่อมาเก็บกระบองปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งก่อนครับ นะทักเท้ากลับพร้อมกับปิดกระบองอยู่ข้างลำตัว ปิดจังหวะนะ เก็บกระบอง ดี จังหวะที่สองต่อไปเวียงมือซ้ายลงที่ห่วงอ่า อ่า ดีครับจังหวะที่สาม ต่อไป เยี่ยมครับ ขออนุญาตเปิดจังหวะไปเลยขออนุญาตเปิดจังหวะเมื่อผมบอกว่าเตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาวปฏิบัติก็เวียงมาเลยปุ๊บปุ๊บ เตรียมเลยนะครับเปิดจังหวะไปเลยไม่ต้องนับ เตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ปฏิบัติ เยี่ยมโอ้สุดยอดครับนิดเดียว ผมสั่งเก็บกระบอง นะครับเบี่ยงกระบองมาพร้อมกับชิดเท้าเปิดจังหวะเลยนะครับ เก็บกระบอง เยี่ยมครับอีกหนึ่งครั้งเตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ปฏิบัติ ดีครับ ผมสั่งเก็บกระบองนะครับเปิดจังหวะไปเลยเก็บกระบอง เออเยี่ยมครับ อีกหนึ่งครั้งการลื่นนะการลื่น เตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ปฏิบัติ ดีครับ เก็บกระบอง โอ้โหเหมือนหนังจีนเลยไหม ตอนนี้ผมมองดูนี่การเก็บกระบองเริ่ม คือเบี่ยงกระบองสวยอ่ะวุบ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 เห็นไหมเดี๋ยวห้าวันนี้เบื่อเหมือนหนังจีนเลยปั๊บปั๊บปั๊บเลยควงกระบองเนี่ยนะเทคนิคมีนิดเดียวมันมีเก็บวิชานิดเดียวไม่ยากครับนะอ่ะ นะครับขอดูอีกหนึ่งครั้งแล้วจะขึ้นให้สามเลยครับขอดูอีกหนึ่งครั้ง เตรียมใช้กระบอง แบบช่วงยาวเปิดจังหวะเลยนะครับเตรียมใช้กระบองแบบช่วงยาว ปฏิบัติ เยี่ยมสอนครูฝึกหัวไว้อยู่แล้วครับแป๊บเดียวนะสองวันกลับบ้านเลยผม <laughs> อ้าวเก็บกระบอง โอ้พอดีเยี่ยมตามสบายพักครับ เดี๋ยวการออกอาวุธเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาท่าให้คมก่อน ต่อมานะครับ ท่าสามเตรียมใช้กระบองแบบขวางกัน เดิมนะครับเดิมนะครับนะก็มือซ้ายในกระบอง